สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรกระหม,ม่อมเทศสองข้อความพระราชสารนนทนวยพรในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่2กันยายน2567 ประท่านนายโตเลิมประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้าขอส่งคำอํำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวียดนามเสืบไป ประเทศไทยให้ความสําคัญยิ่งต่อความสัมพันธ์ชันมิตรที่ได้ชิดกับประเทศเวียดนามซึ่งความสัมพันธ์ดังกล่าวได้เจริญงอกงามมาอย่างมั่นคงเวียดนามในฐานะสมาชิกหลักของอาเซียนมีบทบาทสําคัญร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียนในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของการประสานความร่วมมือในระดับภูมิภาคและสร้างสิเสนียรภาพให้กับภูมิภาค ที่สําคัญเป็นพิเศษคือความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนที่ครอบคลุมหลากหลายด้านโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ได้ก่อให้เกิดผลประโยชน์ร่วมกันอย่างมากข้าพเจ้ามั่นใจว่าโดยมิตรไมตรีและความมุ่งมั่นร่วมกันเราจะสแสวงหาและสร้างโอกาสใหม่ๆเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาที่จะเรินรุดหน้าอันนำไปสู่อนาคตที่รุ่งเรืองของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระประมาพิไทยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชิ